เก็บผลไม้กันนะคะ เก็บผลไม้ไปทำพริกเกลือวันนี้ นี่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  ช่อใหญ่ๆนะคะ ช่อใหญ่ๆ เดี๋ยวจะไปทำพริกเกลือ
มีใหญ่จัง
ผลไม้ของเมืองหนาวนอร์เวย์นะคะ
คนหนูเวลทำแรกจำเยี่ยมอ่ะ โน้
โอ้ ตัวเริ่มเลย
ผู้ชายเหรอ
วันนี้เรามาทำน้ำจิ้มกินกับผลไม้เมืองหนาวของประเทศนอร์เวย์นะคะ อันดับแรกก็คือใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดของเราไปนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็ พริกผง นี่ใส่ไป ให้มันเผ็ดๆ แล้วก็น้ำปลาร้า สูตรเด็ดนะคะ สูตรเด็ด คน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  กลิ่น กินกับผลไม้นี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลย พริกป่น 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 เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆ